นะคะอู้หูเชอรี่อีกแล้วสะดุ้งจุกๆนะคะ ไม่ไหว มาเราดูได้อะไรอู้มะเฟืองอีดอกนี่ค่ะมะเฟืองสามร้อย win เท่าไหร่เราดู หกพันสามร้อยยี่สิบ บาท เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วจ้าเช่นเคยค่ะวันนี้จะเจอกัน พี จี สล็อตวอเลท พี จี สล็อตแตกง่ายจ้าวันนี้ก็อะไร นะคะ Jungle Delight จ้า โอเคนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ bet สี่สิบค่ะวันนี้ทุน สองพัน กว่านะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ ไปจ้าพี่สาว เออยังคงปั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะปั่นไปก่อนเออ นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นผลไม้อะไรก็ได้เอ้ยหมายถึงว่าต้องอยู่ในหมวดเดียวกันนะอ่าเนี่ยนางถ้าโยนลงมาก็คือลุ้นนะคะเหมือน feel ให้โบนัสนะคะ เออนางจะโยนกล่องลงมานะแล้วก็ scatter สามตัวเข้าเลยนะคะ เข้าลุ้น free spin นะคะ เออเนี่ย scatter สองอีดอก นะคะ ไปต่อจ้า เรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม เออยังไง ยังไงไม่ได้ไหวแล้วนะ ฉันจะเงียบป่านนี้นะคะคุณผู้ชมวันนี้ทุน สองพัน เด้อต้องบวกเท่านั้นนะวันนี้ทำให้ดูนะคะสำหรับคนเครดิตน้อยเนาะเติมไป สองพัน เหมือนกัน ไม่ใช่ค่ะป้าไม่มีเงินแล้วป้าเติมได้แค่นี้แล้วนะคะ เออเงินเดือนออกมาก็ใช้หมดไม่เก็บไม่หาเลย อืมโอเคคุณผู้ชมมะเฟืองนะคะมะเฟืองอีกแล้ว มะเฟืองอีกแล้วมะเฟืองอีกแล้ว อุ้ยเนี่ย scatter เข้าไปเลยค่ะ free spin สามครั้งค่ะ นี่ค่ะอ่ะเริ่มกันเลยจ้ะดอกแรกว่าไง สับปะรดโอเคอะไรที่เหมือนสับปะรดนางก็จะล็อกเลยนะคะให้เราได้เลย ต่อมาอะไร มะเฟืองเอาแล้วล็อกแล้วสี่สี่นะจ๊ะสับปะรดได้เยอะสุดนะคุณผู้ชมอยากได้สับปะรดนะคะ สับปะรดได้เยอะนะคะ ไปต่อจ้ะเอออะไรอ่ะเชอรี่เชอรี่เชอรี่นะคะ เชอรี่นะคะ อ่ะเชอรี่อีกแล้วอีดอกแต่ก็ได้อ่ะเป็นไรอ่ะสองร้อยสี่สิบสองบาท นะคะโอ้โหเชอรี่อีกแล้วสะดุ้งจุกๆนะคะไม่ไหว มาเราดูได้อะไรโอ้มะเฟืองอีดอกนี่ค่ะมะเฟืองสามร้อยสี่สิบบาทค่ะ loop เดิมเลยนะว้ายนี่ไงคุณผู้ชมสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวตาลายอะ ไม่ไหวแล้ว mega win แล้วพันห้าแล้วพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าสองพัน super mega win รวมเป็นสองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า สามพันและสี่พันเก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ เห็นไหมว่าสับปะรดมันได้มัน มันจีอะแกมันจีอะสับปะรดมันจีมากเลย total win เท่าไหร่เราดู หกพันสามร้อยยี่สิบ บาท คุ้มค่านะคะ คุ้มค่ามากอีจอนะคะขอบอกไว้เลย สี่สิบ บาทแล้วก็ได้ขนาดนี้ก็คือปังแล้ว เหมือนเดิมจ้าเมื่อกี้เชอรี่ค่ะโยนกล่องลงมาให้อีกแล้วโยนกล่องลงมาอีกแล้วโอเค เออโยนกล่องลงมาให้โอเคนะชอบนะคะ ยังคงไปต่อจ้ะเออ อืมยังไงยังไงยังไงนะคะ เออ ยังไงคุณป้าขอเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะตอนนี้เออบวกมาอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทแล้วก็คือลงทุนไป สองพัน เนาะตอนนี้เครดิตมีอยู่ เจ็ดพัน กว่านะคะ เออยังไง ไปเลยค่ะสิบสองบาทดูเชิงจ้ะ ถ้าปังฉันใส่เยอะอีก แต่ตอนนี้ฉันขอดูก่อนนะคะ คุณผู้ชมมี ทำนายเสี่ยงทายอะไรมันต้องมีสตินะ นะคะไม่ใช่ไปสุ่มสี่สุ่มห้านะคะเมื่อมือตามมัวอยากจะเอาอยากจะเอาไม่ได้นะ วู้สับปะรดหวานเจี๊ยบนะคะสับปะรดมีตารอบตัว mega win ไปเลยห้าพันห้าร้อย เจ็ดร้อยสามสิบแปด super mega win ค่ะเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทจ้า มาเดี๋ยวไปเริ่มกันต่อจ้ะ เออยังไงยังไงยังไง ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมต้องซีเรียสดูไปพร้อมกันนะคะดูไปพร้อมๆกันเลยนะโอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูสำหรับคนทุนน้อยเนี่ยมันจะปั้นยังไงมันจะอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูเลย เอออันนี้เราแบบนะทุนพันปั้นหมื่นอะไรแบบนี้ไหมยังไง ต้องได้หมื่นไหมหรือว่ายังไง แต่บวกมาห้าพันมันก็ดีแล้วนะหล่อนว่าไหม เออโบลิ่งไม่ชอบกินดีแต่โบลิ่งไม่เพียนยาอี โบลิ่งคือใครคุณผู้ชม นะคะ ไป ไปอุ้ยสับปะรดโอ้โหมีตารอบตัวหกสิบบาทนะคะ มาลุ้น scatter เข้าละ ว้ายไม่เข้านะคะขาดอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะคะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชม อย่าเอ เลิศไหมคุณผู้ชม โยนกล่องอีกแล้วเนี่ยนะคะ ยี่สิบสี่บาทนะคะโอเคไปต่อไปต่อจ้าไปต่อค่ะ เออ Jungle Delight นะคะ เออตัวช่วยเยอะคุณผู้ชมนะคะ ใคร ดูแล้วทุนน้อย ดูวิธีนี้จ้ะ ค่อยๆปั้นนะอย่าใจร้อนต้องค่อยๆเลยอ่ะใจเย็นมากๆนั่งชิวๆเลยชิวๆนั่งดูนั่งปั่นไปเรื่อยนะจ๊ะ อันเนี้ยเหมือนคุณป้าเนี่ยบวกมาเจ็ดพันกว่าบาทเนี่ยนะทุนสองหมื่นเอ้ยทุนสองพันเนี่ย เออยังไงคุณผู้ชมอ่าอยู่แล้วแอปเปิลอยู่แล้วมะเฟืองอยู่แล้วไหมคุณผู้ชมมะเฟืองอยู่แล้วนะเอาจริงอืมไม่ไหวหรอกว้าย scatter มาแล้ว scatter มาแล้วขอตัวหนึ่งได้ไหมหลุดไปแล้วหนึ่งนะคะ หลุดอีกได้หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วคุณผู้ชมเสียดายแม่งมาสามตัวเลยดอก หนึ่งตัวสองตัวไปแล้ว หายไปเลยตัวที่สามหายไปเลยคุณผู้ชมว้าย หายไปกับอืม อีตัวเอ้ยไม่มาเลยเนาะอีดอกทองเอ้ย ยังไงมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยฮะ เออ โยนกล่องลงมาหน่อยสิ โยนกล่องลงมาหน่อยแล้ว นะ โยนไหม ยังไปต่อจ้ะคุณผู้ชมยังไปต่อจ้าตอนนี้ scatter เข้าตัสไม่เข้าอีดอก อืม เสียดายว้ายมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วขอให้เข้าบ้างเหอะนะไม่เข้าหลายตาแล้วนะแล้วมาหลอกล่อกันอยู่ได้นะคะเป็นอะไรเป็นผีหรือไงเนี่ยฮะ scatter อีกแล้ว อืม เลิศนะอ่านี่ก็เลิศอยู่ได้อยู่ได้อยู่มาก่อนมาก่อนไม่เป็นไร bet สิบนะคุณผู้ชม ตอนแรก bet สี่สิบสองแล้วก็มาสิบอ่านี่ไงมาละมาละ โอ้ย bet สิบมันบอกเข้าเลยเด้ scatter นี่หืมตั้งไหนนี่มันเป็นตั้งไหน เจ็ดพันหกค่ะตอนนี้เครดิตนะคะลงทุนไปสองพัน สองพันแปดสิบแปดบาทปะ ประมาณนี้ นะคะจำไม่ได้ก็บวกแล้วนะ ห้าพัน กว่าเอาตีไปง่ายๆ ห้าพัน บาทจบ ต้องคิดเยอะนะคะเล่นเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะคะจอยๆ อ่ะโอเคคุณผู้ชมสำหรับวันนี้อาจจะต้องลาไปก่อนนะคะวันนี้ลงทุน สองพัน นะคะแล้วก็บวกมาที่ เจ็ด พันหกร้อย นะคะ บวกลบคูณหารเราก็จะได้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแล้วนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ พี จี สล็อตวอลเล็ตสล็อตแตกง่ายจ้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะใครอยากเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะแปะไว้ให้แล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า